สวัสดีครับผมบุญ Channel วันนี้ลูกชาย
สองครับ
เรียนออนไลน์ครับผมวันที่สอง เทอมที่สองนะครับวันนี้ กำลังเรียนออนไลน์อยู่นะครับ
สองครับ
กำลังเรียนออนไลน์อยู่ครับผม
โดด
นะครับ
มันมันไม่ใช่โดเหมือนหนูหรือเปล่า
ลูกชายกำลังเรียนออนไลน์อยู่ครับลูกชายหล่อๆ พ่อออกกระดึกมายังไม่นอนแล้วครับ อยู่ป หนึ่งครับผมก็ต้องกำกับลูกครับผม กำกับลูก ยังไม่ได้นอนเลย ปล่อยยังไม่ได้ครับผม กำลังเรียนออนไลน์อยู่
ดินน้ำมัน น้ำมันสีเขียว สีเขียวไม่ใช่สีเขียว
ลูกชายอยู่ป หนึ่งนะครับผม กำลังเรียนออนไลน์อยู่
โด
โควิดยังจะสิ้นปียังไม่ได้เปิดแล้วครับขึ้นป
มันไม่ใช่โด
หนึ่งจะขึ้นปสองแล้ว
แต่เขาเรียกว่าโด มันโดสิ
นี่ครับบ้านครับผมบ้าน กำลังเรียนออนไลน์อยู่นะครับผม
เข้าใจกันว่า
พอนางให้กำลังใจ ให้ลูกชายอยู่ครับ
แต่ ก็ ก็ก็ก็
นี่ครับ
ก็ก็
นี่
ก็ดู
เอกสารของลูกครับผมเรียน
ก็ดูแล้ว
นะครับผม
ก็ก็ดูครับ
นี่ เอกสารการเรียนนะครับผม <laughs> เขาถ่ายให้ ถ่ายลูกชายเรียนออนไลน์
เขาแต่เป็นครูเหมือน เหมือน ไม่มี
กำลังเรียนออนไลน์อยู่ครับ
โต
<laughs> พอออกกระดึกมา นั่งให้กำลังใจลูกอยู่ครับผม กำลังกำลังเรียน ออนไลน์อยู่ วิชาการงานอาชีพนะครับวิชานี้
โอ้โหกาว่ากระแตกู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 ว่ามาก
ขอขอสวัสดีทุกทุกคนเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับผม
โอ้กูให้เขียนวันนี้